สวัสดีค่ะ ลูกศรนะคะ ลิขิตภักษรวจิตสุวรรณค่ะ ตำแหน่งนะคะ รองชนะเลิศอันดับที่ 2 นางสาวเชียงใหม่ปี 2561 ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ทำอาชีพโมเดลฟรีแลนซ์ค่ะ ตอนนี้นะคะลูกศรอยู่ที่ KL Clinic ค่ะ วันนี้นะคะได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะ ในเรื่องของโครงหน้าปรับรูปหน้าตามโหงวเฮ้งนะคะ ให้ปังเป๊ะกว่าเดิมนะคะ ก็ตอนนี้เข้าไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอแนะนำให้ทำโปรแกรมฟื้นฟูสภาพผิวหน้านะคะ ให้ดูเต่งตึงขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่าลูกศรจะมีช่วงปัญหาหมองคล้ำค่ะ ของเรื่องหน้าผาก แล้วก็มีรอยเหี่ยวย่นนะคะ เราจะไปทำสวยกันค่ะ และอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะ ก็คุณหมอก็แนะนำให้เติมปากนะคะ ด้วยโปรแกรม HA ค่ะ เพื่อให้ปากนะคะดูอวบอิ่มขึ้นนะคะ สวยขึ้นเข้ารูปขึ้น แล้วก็ขอบปากชัดเจนขึ้นค่ะ เดี๋ยวเข้าไปลูกศรเข้าไปคลีนหน้านะคะ แล้วก็ไปเจอกันในห้องได้เลยค่ะ